สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขอัต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากค่ะเต๋าทีวีพูลครับ
บ เมามันคันปากครับ ชมเอกภพนะครับ
มันจะบอก 15 นาฬิกาตรงว่ะ <laughs> ช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะฮะโซโซโนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
เอาง่ายๆเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องนู้นเลยเข้าประเด็นเลยนะครับเพราะพูดเยอะเจ็บคอนะฮะเขาใส่ ซินไบโอติกนะฮะเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งแล้วก็มีโปรไบโอติกนะฮะและก็พรีไบโอติกนะฮะช่วยในการดีท็อกนะฮะลำไส้นะฮะใครที่รับประทานอาหารไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยขับถ่าย แล้วไปกองตรงหน้าท้องเอ๊ะทำไมน้ำหนักลงแขนขาเรียวเล็ก แล้วทำไมหน้าท้องยังยื่นอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ทานตัวนี้ไปพี่เต๋าบอกเลยนะครับว่าจะช่วยดีท็อกล้างลำไส้ได้อย่างสะอาดหมดจดเลยทีเดียวนะฮะและเมื่อคุณทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นไปหรืออาหารดีๆไปอย่างเช่นผักผลไม้เข้าไปเนี่ยเขาก็จะดูดซึมได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดูง่ายๆเลยจากลูกพี่ขวัญนะคะน้องต่อเนี่ยนะฮะจากเมื่อก่อน100โลอายุน้อย100กว่าโลนะฮะปัจจุบันเหลือ 60กว่า60โลไม่กว่านะ60พอดีเป๊ะแต่ถ้าชั่งต่อหน้าจริงๆ58โลนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใครสนใจที่อยากจะดูแลเรื่องของน้ำหนักวันนี้ใครอยากจะทวงหุ่นสวยกลับมาหรือหุ่นที่หล่อๆกลับมาและก็ใครนะคะที่เคยทานยาลดความอ้วนแล้วโยโย่นะฮะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมเปลี่ยนมานี่เลยเป็นโซโซโนพลัสนะฮะ
อ่า ครับ โอ้ ครับ อ่า ครับ
เรามีโปรโมชั่นมาให้คุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันครับ
โปรโมชั่นวันนี้กับโซโซโนพัทนะคุณผู้ชมนะ1กล่องมี30แคปซูลนะฮะโซโซโน1กล่องเนี่ยราคาปกติราคาอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณชมรายการเราอยู่และอยากจะสั่งซื้อครับ1กล่องราคาพิเศษเลยนะครับเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นรวมถึงนะฮะตอนนี้เรามีชุดที่เป็นเซตโปรโมชั่นแล้วกันนะฮะเป็นเซตทวงหุ่นสวยนะครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องนะฮะซื้อ3แถม1ราคาเพียงแค่
ฮะ
4,770 บาทเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
สนใจก็สามารถนะครับติดต่อที่ LINE แอดได้เลย @ นะครับโซโซโนไทยแลนด์นั่นเองนะครับแล้วก็พี่ขวัญเองบอกมีเคล็ดลับด้วยนะมีการค้นพบวิธีลดแบบควบคู่การปรับอาหารด้วย
ฮะ
เคล็ดลับแบบนี้วิธีแบบนี้ถือว่าดีมากใครอยากจะรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่น้องต่อลดมา100กว่าโลเหลือประมาณ
ค่ะ
58-60 เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็ลองเข้าไปคุยได้ที่ LINE แอดโซโซโนไทยแลนด์นะครับ
อ่ะนะคะข่าวแรกค่ะน้องโอมค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับพูดถึงกันมากเลยนะเผื่อกันไม่ได้หลับได้นอนกันอีกแล้วนะฮะสำหรับประเด็นเมาส์กันแบบโอ้โหตอนนี้นาทีนี้ก็คงจะต้องเป็นประเด็นนี้แล้วล่ะ
ค่ะ ใครอ่ะ
กับแฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์ที่เราพูดกันเมื่อวานนี้นะฮะ
ก็ไม่เห็นมีใครเล่นเลยฉันก็เห็นอยู่ในข่าวเขาไม่ค่อยเล่นกัน
มีใน Twitter แม่เขาติดเทรนทวิตเตอร์2วันติดแล้วแล้วเขาพูดกัน
มันติดเทรนทวิตเตอร์แต่นักข่าวเขาไม่เล่นกันเพราะว่าคนคนนี้มันไปเมืองนอกแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะเรื่องนี้นะฮะเรื่องราวนี้เนี่ยแฮชแท็กร้อนฉ่ากับเมียยูทูบเบอร์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยกลับมาติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มีการหยิบเรื่องไปพูดคุยกันในห้องหนึ่งของคลับเฮาส์ครับนอกจากจะมีพิธีกรคนดังนะหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยมาร่วมฟังแล้วเนี่ยก็ยังมีคู่กรณีอย่างสาวที่เป็นบอกว่าเป็นเมียยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงญาติสนิทที่ถูกเพจดังกล่าวหาว่าไปแอบแซบกับสามีชาวบ้านเนี่ยมาร่วมฟังอยู่ด้วย
ค่ะ
ในขณะตอนนั้นนะครับคราวนี้เองเนี่ยโดยเพจตลาดล่างอัปเกรดที่ออกมาแฉเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับได้มีการเปิดเผยเรื่องราวการพูดคุยในกลุ่มดังกล่าวว่าล่าสุดเนี่ยโดยอ้างว่าตนคงไม่สามารถเผยคลิปที่เคยแจ้งเอาไว้ว่าจะปล่อยในคืนนี้ได้
ฮะ
เพราะว่าในห้องคลับเฮาส์เมื่อกี้เนี่ยเมียหลวงได้ขึ้นมาพูดเองและก็ขอเอาไว้โดยที่เมียยูทูบเบอร์และก็ญาติเนี่ยก็นั่งฟังอยู่ด้วย
ฮะ
อ่ะสรุปแบบนี้นะคะอันนี้เพจบอกมาแบบนี้นะสรุปแบบนี้นะคะ
ฮะ
คุณเมียหลวงขึ้นมาเล่าเรื่องทั้งหมดที่ดิฉันพูดเอาไว้
ฮะ
และมายืนยันอีกทีหนึ่งแน่นๆว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ฮะ ฮะ
ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย
อืม
โดยมีนะครับโดยที่มีเมียยูทูบเบอร์และก็ญาติตัวดีเนี่ย
อืม
นั่งฟังอยู่ในห้องนั้นและเช่นเดียวกัน
ค่ะ
โดยแอดมินเองก็ได้ให้โอกาสยื่นไมค์ให้กับเมียยูทูบเบอร์และก็ญาติของนางเนี่ยได้ขึ้นมาพูดบ้างเพราะก่อนหน้านั้นไปพูดของฝั่งของผู้ชายไปแล้วไงอันนี้เราต้องมาพูดของเมียยูทูบเบอร์ที่ตกเป็นข่าวอ้าวยื่นไมค์ไปให้พูดพอยื่นไมค์ปุ๊บก็ต้องเป็นเวทีกับเธอได้พูดกันแล้วนะฮะมาถกมาเถียงกันมาบอกซิว่าเฮ้ยมันจริงไม่จริงอะไรยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทางเขาก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ
ฮะ
ส่วนใครพลาดและอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะฮะสรุปแล้วกันนะฮะก็คือเริ่มต้นเนี่ยคือเรื่องราวนี้เนี่ยเริ่มต้นคือเมียหลวงเนี่ยนะฮะเจอข้อมูลการโทรหากันระหว่างผัวของตนกับฝ่ายหญิงที่เป็นเมียยูทูบเบอร์
ค่ะ อาจจะคุยกันเรื่องธุระ
ไม่รู้
เขามีธุระ
เมียหลวงมีการโทรหาฝ่ายหญิง
อืม อืม
บอกให้หยุด
หยุดอะไรคะ
และฝ่ายหญิงตกลงว่าจะหยุด
อ๋อเหรอคะ
หยุดอะไรมันก็ต้องนั่นแหละนะ
หยุดตรงนี้ที่เธอ
หลังโควิดผัวออกจากบ้านได้
อืม
แล้วก็มีการนัดเจอกันกับผู้หญิงคนนี้ข้างนอกอีก
ไปทานข้าวกัน
ไม่ทราบ
อืม
เมียหลวงมีเซนส์แปลกๆ
เอา sixth sense คนสัมผัสวิญญาณเป็นเพื่อนกับเจนยานทิพย์
เมียหลวงมีเซนส์ว่าไม่ปกตินะแบบนี้พยายามหาหลักฐานมายืนยัน
อืม อืม ค่ะ
และหลังจากนั้นเมียหลวงก็ไปดูกล้องวงจรปิดจากสถานที่ที่นัดเจอกันด้วย
ค่ะ
เมียหลวงเห็นมีการโทรติดต่อกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว
อืม
เมียหลวงก็ตัดสินใจบอกสามีฝ่ายหญิงด้วยนะ
ค่ะ
สามีฝ่ายหญิงไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
และช็อกมาก
ค่ะ
ตกใจมาก
อ่า
มีการคุยกันโดยให้ไปเคลียร์กันเพื่อตกลงแก้ปัญหาของแต่ละบ้านกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
งานนี้จับได้หลายต่อหลายครั้งอย่างที่บอกกันไปว่ามีการติดต่อเรื่องของการนอกใจ
อืม
มีคนอื่นช่วย
เดี๋ยวนะ
คือญาติของฝ่ายหญิง
เดี๋ยวนะนอกใจเนี่ย
ทำไมคุณแม่
ไปเห็นท่าหนังคาเขาเลยเหรอ
จับได้หนึ่งรอบ
อืมเขาอ้างว่าจับได้หนึ่งรอบ
และก็บอก มีคลิปเลย
อ๋อมีคลิป
ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ที่จริงอะเพจเนี้ยจะเอามาแฉ
อืมเป็นคลิปอะไร
แล้ว คลิปที่เมียเขาบุกไปจับไง
อ๋อเหรอ
แล้วคราวนี้เมื่อคืนนี้ เมียยูทูบเบอร์เองก็ได้เหมือนว่าปรามเอาไว้ว่าเหมือนว่าไม่ให้ออกมาเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาจะแฉกัน
อ๋อเหรอ
มันก็เลยต้องเบรกเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อน
ประมาณนี้จับได้หลายครั้งเลยนะฮะแล้วก็บอกยืนยันว่ามีคนอื่นช่วยก็คือญาติของฝ่ายหญิงนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เมียหลวงก็คิดว่าเอ้ยคงจบแล้วก็ไม่ทำแล้วแต่จับได้อีกนะเพราะว่าเขาได้โกหกว่าไปหาเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
โกหกแบบนี้แต่พอเช็คไปเช็คมาเช็คไปเช็คมาปุ๊บเช็คแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเพื่อนไง
แสดงว่าเ
แต่ผัวเนี่ยดันไปอยู่โรงพยาบาลอ้างว่าไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นญาติฝ่ายหญิง
มียของผู้ชายเนี่ยเมียหลวงเนี่ยเป็นสาวเช็ค
เช็คสาว
เช็ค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 
เช็คเก่งนะฮะสายสืบนะฮะเป็นนักสืบ
สาวเช็คอืม ไม่ใช่สาวเช็คในความหมายของแม่ไม่ใช่อย่างนั้นโอมเกิดไม่ทัน
คืออะไร คืออะไร
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีสาวเช็คขึ้นมาของเนสเล่เนี่ยของบริษัทเนสกาแฟเนี่ยเขาจะเอากระบอกมาเช็ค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 เออเขาเป็นสาวเช็คไง
อ๋อเช็ค อ๋อ
<laughs> เช็คเก่ง
งานนี้เองเลยของเมียหลวงก็มีการยืนยันว่าผัวแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยมีอะไรกันแล้วด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
คราวนี้เหมือนว่าที่มันเป็นประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมจับได้ครั้งแรกแล้วมันยังมีครั้งต่อไปอีกพอมีครั้งต่อไปปุ๊บก็จับได้อีกนะแล้วก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะมีการแบบว่าขู่อะไรต่างๆนานาไม่ได้ขู่ทำร้ายนะหมายถึงว่าจะเอาเรื่องเอาความนี่แหละมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วมันก็เลยเกิดเรื่องจนติดแฮชแท็กฮะเมียยูทูบเบอร์นะ2 วันติดเลยเมื่อวานนี้ก็พี่หนุ่มเข้าไปฟังในคลับเฮาส์ด้วยนะแต่พี่หนุ่มเขาไม่ได้ไปพูดหรือว่าได้ไปเป็นกลางเลยนะหลายคนก็เชียร์ว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะออกโหนกระแสหรือเปล่าเพราะพี่หนุ่มไปนั่งฟังเงียบๆเป็นผู้ฟังที่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละฮะ
จะจบไปยังคะ
จบแล้ว
โอเคค่ะไปข่าวดาราดีกว่าค่ะ
ข่าวนี้ดังนะแม่ดังกว่าดาราอีก
ค่ะ
ทำไมอ่ะคนตามกันเยอะแยะ
ปวดหัวเฉพาะข่าวดาราฉันก็ปวดหัวอยู่แล้วเอาข่าวนี้ดาราเถอะป่ะ
อ่ะไปดูกันดีกว่านะฮะภรรยาบอลเชิญยิ้มนะขอพูดบ้างหลังสามีโดนเมาส์เที่ยวเล้าจนติดโควิดนะครับก็ยังคงเจอกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะสำหรับศิลปินตลกชื่อดังอย่างบอลเชิญยิ้มที่แม้ว่าเจ้าตัวจะออกมายืนยันว่าเฮ้ยไม่เคยเที่ยวเล้าจนติดโควิดนะอย่างที่หลายคนเข้าใจกันแต่กระนั้นเองก็ตามกระแสดีนะฮะดราม่าที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยบอลก็ถูกโยงข่าวเมาว่าตลกข่าวแพะสวดยับตลกชื่อดังหน้าเจือนเหตุทำวงการตลกเสื่อมเสียเรื่องผู้หญิงด้วยก็มีข่าวกันไปเมื่อ2
อืม
วันก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ข่าวนี้ครับครอบครัวนี้ก็เลยออกมาโพสต์เช่นของภรรยาของนะครับคุณบอลเชิญยิ้มก็คือคุณยูริสุกันดาครับ
อืม ค่ะ
ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะฮะหลังสามีเจอกระแสข่าวต่างๆโดยเจ้าตัวโพสต์รูปคู่กับสามีพร้อมแคปชั่นว่ารักกันดีและก็รักกันมากค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะ เนี่ย โพสต์รูปคู่กับสามีไหนว่ารูปล่าสุดไหนรูปคู่กับสามี
กันนี่แม่ไม่เห็นหรอ
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวตามข่าวต่างๆแบบนั้นเนี่ยยูคงหนีไปแล้วค่ะเสพข่าวยังมีสตินะคะทุกวันนี้ยูนี้เนี่ยยูเนี่ยทั้งขำทั้งงงไปหมดเลย
อืม อื
คราวนี้นะครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างคับคั่งอาทิว่าข่าวออกมาจากคนนั้นต้องหาร้อยค่ะคอมเมนต์ตามเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่เชื่อเลยจ้าสู้ๆนะก็ให้กำลังใจคุณยูริกันไปนะครับ
มอืม อืม อืมค่ะ ดีค่ะ
นั่นแหละครับนี่นะฮะ
คนเป็นเมียเนี่ยไม่เกี่ยวกับยูริหรือกับบอลนะคะ คนเป็นเมียเนี่ยบางทีจะเสพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
มักจะรักผัว แล้วก็เวลาผัวพูดอะไรก็จะเชื่อหมด หลายคู่ที่พี่เต๋าเห็นมาเนี่ย ผัวบอกอะไรก็เชื่อหมด
อืม
แต่เพื่อนบอกไม่เชื่อคนที่ไปเห็นบอกไม่เชื่อ
อืม
มีเคสหนึ่งเนี่ยมีคนบอกหลายครั้งแล้วนะเป็นเคสที่พี่เต๋ารู้จักมานานมากแล้ว บอกมานานมากแล้วว่า แฟนเนี่ย ไปกับคนนั้นคนนู้นคนนี้ไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
อืม
แล้วด่าเพื่อนด้วยนะ
ครับ
มึงอะทำครอบครัวกูนู่นนี่นั่นกูแบบไม่มีหรอกนู่นนี่นั่น
อือฮึ
วันหนึ่งเขาถ่ายรูปมา
อืม เป็นไง
<laughs> เลิก
อืม
แล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ก็อะไรก็ช็อกไปใช่ไหม
นะคะ
แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันนะ
บางทีเนี่ยการเชื่ออะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีสติ นะคะ ร้อยหารก็ผัวนะ
อืม อืม
ล้านลบก็ชาวบ้านเนาะ
อืม
แล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีเนี่ย
อืม
พูดอะไรมากไม่ได้
อืม ครับ
นะคะอ่ะกลับมาที่ยูริกับบอลเนาะ
ครับ
ดีค่ะก็ไม่ว่าอะไร ก็เป็นสิ่งที่ดีที่หนูจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะเพราะว่าก็ถือว่าหนูเป็นคนหนักแน่น
อืม
นะคะ
อืม
หาอย่างนี้ยากค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยมีหนักแน่นมากนะคะ
อืม
ดีค่ะโอเคค่ะ
ครับผมจบแล้วใช่ไหม
แต่ว่าพี่ก็เมื่อวานเจอนักข่าวเขาบอกว่า
ไม่อ่ะพูด อ๋อ โอเค ครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนพลัสครับ
ครับผมต้องดูแลกันนะครับบล็อกเบิร์นคูณ2นะฮะแน่นอนว่าใครมีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักหรือว่าอยากจะ เรื่องของการขับถ่ายให้เป็นปกตินะแล้วก็ให้มันมีการดูดซึมในลำไส้ที่ดีแบบนี้นะฮะต้องนี่เลยครับโซโซโนพัทบล็อกเบิร์นคูณ2นะฮะ
ฮ่าฮ่า
by พี่ขวัญพิรมฤทธิ์และน้องต่อลูกชายของพี่ขวัญเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะมาพร้อมกับโปรโมชั่น1กล่องมี30แคปซูลนะครับโซโซโน1กล่องเนี่ยราคาพิเศษวันนี้จัดเลยสำหรับแฟนรายการเม้าส์มันส์คันปากครับ1ก 4,590 บาทต่อ 1 กล่องนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้อยากจะได้เป็นเซตทวงหุ่นสวยครับ ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องราคาพิเศษเพียงแค่ 4,770 บาทเองคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
3 แถม 1 4,770 นะฮะ
ห้า ห้า
แน่นอนว่ามีเคล็ดลับการค้นพบวิธีลดควบคู่การปรับอาหารด้วยนะครับ อยากจะรู้ยังไง
ค่ะ
Line แอดขึ้นแล้ว สแกน QR Code ก็ได้ หรือพิมพ์ @sosono Thailand ไปพูดคุยกับพี่ขวัญ มีผู้เชี่ยวชาญจะถามโปรโมชั่นก็ได้ ถามรายละเอียดต่างๆของโซโซโนพัทก็ได้ที่ Line @sosono Thailand นะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ